เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว Mazda BT ห้าสิบ นะครับ ก็เปลี่ยนฉนวนเดิมที่เสื่อมสภาพนะครับ ใต้คอนโซลโดยไม่ต้องรื้อคอนโซลครับ แดมชั้นแรกนะครับใส่ผ้าซับเป็นหนึ่งชั้น เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ตัวนี้จะเหมือนกับตัวของ Ford Ranger นะครับ จะมีกลิ่นเหม็น อันนี้เดี๋ยวเหลือเก็บแล้วก็ทำความสะอาดประกอบนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ ครับฝั่งทางซ้ายครับ แดมเสร็จแล้วนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับเคย ไปทำมานะครับก็ไปแดมมาพื้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ตัวฉนวนเดิมใต้คอนโซลนี่เอาออกได้บางส่วนนะครับวันนี้ผม ทำแล้วก็เอาออกได้หมดนะครับไม่ต้องรื้อคอนโซลครับเสร็จแล้วใส่ผ้าซับไปหนึ่งชั้นครับวันนี้เราอยู่กันย่าน ไซน้อยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วท่านใดสนใจ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ เก้าหกสาม หกสี่สี่หก ครับ ไอ ดี ไลน์ ดับเบิลยู ไอ ที จุด VIP ครับ บริการถึงที่ครับ